วันนี้ก็จะพา มาชมเบื้องหลัง ถ่ายแบบ ปุ๋ย
เราจะเริ่มถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายจากเบื้องหลังเลยนะครับ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
นางแบบค่ะนางแบบ
ปุ๋ยสวยค่ะ
นางแบบ
ปุ๋ยสวยมากนะคะ
นางแบบอยู่นี่นะครับทีมงานกำ
ปุ๋ยสวยมากเลยค่ะ
ลังเสริมสวยนะครับ
ปุ๋ยใหญ่มาก
ชาวนากำลังแต่งหน้า ก่อนที่จะหว่านปุ๋ยนะครับ
เป็นชุดหว่านปุ๋ยที่
ชุดหว่านปุ๋ย
ที่ราคาแพงที่สุดแล้ว
ชาวนาต้องแต่งหน้าก่อน
ที่ราคาแพงที่สุด
ชุดหว่านปุ๋ยสมัยใหม่
มี
นางแบบช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ น้องแพ็กตี้นะคะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แต่งหน้าอยู่เลย อายุ 17 ค่ะ
17
17หน้าแบบนี้
อายุ 17 จ้าอายุ 17 17 ปีว่างจักปีที่แล้วก็บ่รู้คือกันจ้า
อายุ17 ปี อ๋อ คาดหน้าตาเนาะมาถ่ายอยู่ทงหน้า
อุ้ย
เอาเฮาต่อหน้าตาบานๆทั้งซี่
แม่น ปุ๋ยยี่ห้อหยัง มาชมนี่
ปุ๋ยสุริยเทพค่ะ
สุริยเทพ
โอ้ชื่อปุ๋ยนี้น่าจะไปถ่ายแต่แถวพวกปราสาทเนาะ
สุริยเทพ
สูตร19 4 5
0945
แสดงว่าเราเคยขายปุ๋ยเลยเนี่ย
เนี่ย
เราอ่านถือ
อืม
เอา
ปุ๋ยเคมี
ก็อ่านตัวเลขเฉย
ล่ำแล้ว
อะไร เดี๋ยว
เอายังอีกบอลหนึ่งมืดไป
ขันมันเสียคนคิดว่าเฮาล่ะ
มืดไป
เวทนา
มืดแล้วไป
บอกให้หน่อย เรากำลังไปไหน
ไป เขาเรียกอะไรคะคันนา
ฮะ ตามคณะหา location ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หาที่หว่านปุ๋ย
เข้าไปหาวานปุ๋ยหาทงหน้าหา
มองได้
location
ไปหาก้นปู
หาคนปู่เสียมบ่ได้มาเนาะ
วานปุ๋ยย่ำนี่บ่ได้
บ่
เดินตรงไปพุ่นล่ะ
ย่างไปบ่คนที่ขี่รถเขามาจังไหนไหน
ต้องไปอยู่แล้วมั้ง ผู้ใดไปได้ดี
ผู้นี่ยัง
ผู้นั้นไปซะ
มาสิบุ้มไป เอาอันยืมพาเข้ามานะ
หาตั้งหลักใจขึ้นไรเลยนะลูกมัน
นั่นแม่นี่ตอนแรกหนูก็ว่าหนูบ่หอนอันหลังๆมาหนูคือหอนตั้งแต่บุ
มันกระแดดเนาะ นี่ครับเบื้องหลังความสวยงาม ว่าสิได้แต่ละช็อต
เหมือนจะง่ายได้
ก็เลยสิโตกันขั้นแท้หน้าได้บ่เนี่ย
ดูนะครับ ดูนะ
นี
ปากชุบ
่
นางแบบเคยมายางคันแท่หน้าป่ะเนาะนางแบบ
โอ้หนูเฮ็ดหน้าดูจ้ะ
นะ เอาครับ แต่นางแบบน่ะลุยได้นะว่าแต่ทีมงานนางแบบส่งยางคันหน้าบ่ไหวเลย ไปได้ไม่ต้องกลัวตก
โอ้พ่อ หนูเสียวอยู่ด้วยนี่
เนี่ย ไปแล้วนะครับ
โอ้
ทีมงานเบื้องหลังนี่แหละครับเบื้องหลังความสวยงาม
โอ้โอ้โอ้แฟตได้นี่แฟตได้นี่อยู่ในมือนี่
เอามาเดี๋ยวถือให้
โอ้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 เคยใส่หัวนำ
ดูการเดินนะครับ พาเด็กตลาดมาเดิน
โอ้
ตามคันนา
ย
ตามว่าย่องเบานะ <laughs> นางแบบเขาเริ่มสิงต้นตาลแล้ว
พ่อไปดำหน้าแล้วเด้อจ้า เพิ่นพายเบิดเลยว่ะ ไม่เหนื่อย
อันนี้ตากล้องก็หา location อยู่ ตากล้องก็ฮ้อนแล้ว
วิดีโอคอลได้ปะล่ะ
อันนี้เป็นช่วงทดสอบแสงนะครับ
ครับ
นี่รับหลายหน้าที่ทั้งส่งปุ๋ย ส่งถุงปุ๋ยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เขามีปลามันเนาะแถวนี้
อยู่ฝั่งนั่งแบบทุกคนอ่ะ
เรียกเขตเอาข้างไหนดีวะ
เออเอานี่เป็นแข็งแข็งดีกว่า
อ๋อเขาก็ขายปุ๋ยแหม
เอ
เขาเอาปุ๋ยแล้วเดี๋ยวนี้ มันเป็นกระสอบงามบ่
ได้
ช่วงนี้นางแบบกับช่างภาพกำลังโสกันนะครับ
เออนั่นละ
ฝั่งโน้นเป็นแผนกกองเชียร์นะครับ
อันไม่ยังอยู่สองคนเดียว
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ
มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ
อุ้ยมองตั้งแฟตไหมเกลือบ
สุดยอด แล้วต้องเข้าไปดู
เขาเน้นถุงปุ๋ย
เอาคนอ่ะ เอ็นนอนนอนอยู่
เจ็บดากไหมก็ไม้ไปเล่นดากมาก
นิดนึง
อ๋อ
แพทล่วงแพทล่วง
แฟตตกน้ำ
โอ้ยอย่าตกน้ำเด้อ <laughs> มีเงินซื้อไม่เยอะ
อันนี้เป็นการโฆษณาปุ๋ยนะครับ
แต่ว่าไม่ได้โฟกัสที่ปุ๋ยเลยค่ะ
ไม่ได้โฟกัสที่ปุ๋ยเลยนะครับ
ปุ๋ยสุริยเทพใส่ตรงไหนก็ใหญ่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องเอามาใส่ตัวเอง
วิธีวางดีที่สุดคือเกิบนั่นเอง ตัวคนอ่ะเอ็นไปนิดเดียวพอ
แผนกส
เออ
่งเครื่องพ่น ปุ๋ยก็มาแล้วนะครับ ยืมทั้งเจ้าของหน้าเพื่อนทั้งทายอยู่หน้าเพื่อนทั้งยืมเครื่อง พ่นปุ๋ยหน้าเพื่อนอีกต่างหากบรรยากาศดีมากนะครับ
หนึ่งลิตร
<laughs> ลากเอาสุดยัง
จัดจัด
มาถ่ายอยู่หน้าเราเอาเรามาเข้าฉากความยืมอุปกรณ์
บน
เราอีกต่างหาก หาใส่ได้เนาะ
แจ๊บแจ๊บ
สรุปว่า
นะคุยบ้างทางกลางนะก็แต่ว่าแคปทำท่าดีเลย อันนั้นแบบโพส
อย่าลงไปเลยมันพ่อตายพะแม่ว่า
หนึ่งสอง
ปุ๋ยไว้แล้วเขาก็ทำท่าแบบ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
วาน
เขาเอาบ่หลายรูปดอกเขาเอา10 รูป20 รูป10 รูป เพราะว่าเขาต้อง Your home address email address phone number and school name โอเคก็ส่งไปต้อง
เออก็
ทายตั้งแนวใดล่ะบาดนี้
เอาใส่หมวกทำทาวานวันนี้เดี๋ยวเครื่องบินไปก่อน <laughs> น้ำเขาฉาก
เพื่อที่ไปวัดนี่ล่ะ
ทำทาวานทำทาวาน มองไปทางนั่นน่ะ
นั่งแบบลงลุยขี้ตมเลยเด้อบัดนี้
โอ้ยเข่าพ้น
เออนั่นแหละพ่อไม่ต้องไปไกล แพทไปอยู่ร่มๆหน่อยขอร่มๆหน่อย
งั้นแฟดรอดใช่ไหมพี่แฟดตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่แต่ไม่ต้องลงไป แต่ต้องเดินมาเนี่ยเออเนี่ยตรง เนี้ย
เจ้าคือมาบ่อยคอยโดดมานี้
เรากับกาบ่ถือไงเอาเก็บหัวก่อน
คุณนะ ขันโดดมาหนีว่าเหยียบขี้ตมเด้มัน
เวอร์เลย เอาเปลี่ยนเข้ามาอีก
โทรศัพท์เข้าไหมโทรศัพท์สั่นไหมของแพทนะ
โอครับ
เออแสดงว่ามันเขียนพิมพ์เหมือนส่งเขาอยู่
ผมยิงใส่หัวไหล่นางแบบไว้เลย
เออเปิดหัวไหล่ยิงใส่อ๋อถือยิง
ไก่เท่านี้ไหมพี่
เออนั่นแหละแค่นั้นก็พอมันมาถึงอยู่
บ้าปุ๋ยเตี๋ย
บอกทำทาวานเนาะใส่ปุ๋ยเลยเนาะ
นี่เหรอ
เออทำไมอีกทำไมอีกทำไมอีก เดี๋ยว
อยากได้แบบธรรมชาติน่ารักน่ารัก เขาเห็นตั้งแต่เขาตั้งสีน่ารัก คือผู้อื่นทาย
ใหญ่เลย
เออ
นางแบบนางระวังหยาต่ำเด้อ
ว่าเหลือแล้วล่ะเบิ่งส่ง
ตำนี่ยังเหรอพ่อ
กำขา
ตำขา
โอ้เร็วไป
ตำขา
ว่ามาสิคนไม่หน่อย
ต้นมันสั่นโพดทีโอ้ยเข่าสั่นโพดเนาะ
มันเลยต่ำเลยตะขา
แม่น
ผมได้บ่ต้องเบิ่งผมน้ำได้พี่แหลม
ได้นั่นแหละ
คอสตูมปล่อยมาเอง
นี่แผนกขาเชียร์ อันนี้แม่นางเอกใช่ไหมครับ ตามมาคุมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แม่ห่วงลูกสาว
แม่ห่วงลูกสาวต้องตามมาคุม
ต้องมาเฝ้า
เพราะว่าหน้าตาช่างภาพไม่น่าไว้ใจนะครับ ก็เลยมีคนคอยมาคุม
เอากระสอบมาว่างหีบอก
ได้อ่ะ
พี่บุ๋มส่งมาแล้ว
มือแฟดแล้วก็ รับงานทุกอย่างนะครับซึ่งแผนกส่งถุงปุ๋ย แผนกถือแฟด
นี่บักหอยว่าเหยียบบักหอย
ซึ่งคอตูม
ซึ่งคอ
อ่ะเร็วๆใส่สีซ่าเช็ดแล้วก็เดี๋ยวให้เปลี่ยนผ้าถุง
อันนี้ก็งามแล้ว
ให้เปลี่ยนสีจังหน่อยให้มีสีอื่นน้ำเนี่ย
บ่หันหนาจังหน่อยบ่ถุงปุ๋ย
ยืน
ละมันว่า
โอ้มีหาเสียงระฆังแบบนี้
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ผู้สิได้แต่ละช็อต
นั่นแหละ
ภาพที่สวยงามใครจะรู้
มันมีสโลแกนของมันอยู่ดิ
ข้าวดกข้าวอะไรก็ว่าไปรวด
เอาจะพาเว่าเอาไม่พี่แหลม
ครับ
แต่ยี่มาบอกส่วนข่อยอย่าง
เอาบอกให้คิดซอยเนาะ
มันมาไหน
มาในถุงมัน
Action
เดี๋ยวนะ มันมีสโลแกนมันอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ดอก
เอา
อยากได้ปุ๋ยดีต้องใส่ปุ๋ยสุริยเทพเด้อจ้าสวัสดีพ่อแล้วเขาอยากได้เล่า
เดี๋ยวเอาไหม
คอยปวดขาคอยนั่งยองๆตอนนั้น <laughs> ว่าลูกคอยชิรู้แล้ว
1 2 3 Action
พี่ยังเกาะ
นั่นปุ๋ยดีตรงปุ๋ยสุริยเทพยังนั่นน่ะเด้อจ้า
เอาไว้กัน เอา
อยากได้ปุ๋ยบ่ เดี๋ยวเด้อปุ๋ยดีต้องใส่ อันนึง
2 3
ปุ๋ยดีเอายาว <laughs> ลืมขอโทษได้หลายเอาไหม
1 2 3 Action
ปุ๋ยดีต้องใส่ปุ๋ยสุริยเทพ
กำลังเปลี่ยนสินนะครับ
เอาสั่นๆได้ป่ะ
เปลี่ยนสิน ใส่สินพื้นใหม่ นางแบบหอยเมาผู้เดียวเลย
รับทุกหน้าที่
อย่าหายอย่าหายพี่บุ๋มอย่าหาย เฮ้ยผ้าเมื่อบานอยู่อย่าหาย ได้เลี้ยงขนม5 บาท
นางแบบลุงทงได้แต่แผนก ขาเชี่ยเนี่ยบ่กล้าย่างน้ำกันแท้เลย
อุ้ย ตกใจหมด
เปลี่ยนผ้าถุงเลยนะครับ
อุ้ย
เอาออกเลย
นี่แหละครับเพื่อสิได้แต่ละช็อต
เอามาเด้อผู้ใดอยากเห็น
ถ่ายสองลูกแต่ว่าถ่ายอยู่มัดมือ
เอาสองลูก
แม่นเรียกเอาสองลูก
ถือไว้ เนี่ยปึ๊บลงนี่ก็เห็นเบิดเลย
เขาเพิ่นนะ
เขาเพิ่นนะ
เขาเพิ่นคืออีงามนี่แหละเพิ่นว่างามบักคัก
ข้าวตายทั้งหนา
อ้าวอ้าว
อย่าตกเด้อ
ยังเงียบเพิ่มลงแล้วกล้องจับอยู่เลย
อ้าว ดังแท้ช่องเฮา บอกเลย แบบนั้นเลยแบบเลยบ่ต้อง
เห็นอีกเลยเข้าเนี่ย
บ่ต้องใส่อันนี้เนาะแม่
เน็ตของแล้วว่าสินชีเลย
เขาต้องขี้สินก่อน
ใส่หมวกบ่บัดนี้
สิ้นขี่ต้องตีความนะครับต้องขยายสิ้นขี่นี่คือหมายถึง เป็นผ้าถุง
มันขี้
ผ้าถุงจะหลุดนะครับ
สิ้นขี่
<laughs> สิ้นขี่นะครับภาษาอีสานว่า ระวังสินขี่เด้อหมายถึงถ้าเป็นภาษาไทยก็ระวังผ้าหลุดนะครับ ระวังผ้าถุงหลุดนะครับ
เอาหมวกมาเอามาหมวก
หมวกต้อง
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้หมวกเขาต้องทายหมวกก่อน
เครื่องบินเข้ามาพอดีนะ หน้าธงนี้ไม่ใช่เครื่องบินผ่านนะ
เห็นปะ
เออนั่นแหละ คือนะอันนี้เออนั่นแหละ
แม่ก็ต้องไปยืนคุมข้างหลังกล้องนะครับ
กลัวลูกสาวรูปหลุด
โอ้ลูกสาวกลัวลูกสาว
สิ้นหลุด
จ้าลูกสาวสินเฮีย
สิ้นขี่
สินขี้
สิ้นขี่ ย่างกับลูกเพราะเราสองลูก
เออเดี๋ยวประสานต้องขึ้นบ้านขึ้นบ้านกันแท้เดี๋ยวเอานี่ก่อน
เอานี่ก่อน
อ่ะบานไป มันบานสั่นติเลยนี่
นั่นแหละเขาว่ากำวานเออ
กำแล้วก็บ้านอ้าวบ้านให้พ่อ
เออกำวาน
เดี๋ยว
เอาผุนว่านไปให้แม่ กล่องทายน้ำบ่ท่านเอาอย่างมาวานหลินเนี่ยบ่ ก็เป็นยังดอก
แม่น
เขาแบบว่ามันสิตั้งใจโผล่เท่า
นั่นเป็นสีเนียนเฮียนยังไงไง ไปหน้าเนาะไปว่านปุ๋ยเนาะ
โอเคเปลี่ยนมุม
ก็ต้องหันน้ำมันตัวไหน
ไปโอเคพร้อมหนึ่ง
แต่ต้องยังไงอะพี่
ยิงใส่หน้าไว้
เอาใส่หน้าเลยเหรอ
นี่ อ่ะทีนี้มือจับถุงปุ๋ยนิดนึง
ง่ายง่ายโลนะครับ ง่ายโล มานั่งต่อแล้วเมื่อย
เอาขอบเอาต้าหนาใช่ปะแบบว่าล่มสิ ชอบชอบชอบให้ตาแบบโดนแดดนะไม่ต้องใช้แฟลช อันนี้ละเธออยากได้แสงที่ละ
ไล่มุมนะครับอันนี้
โอ้โห
ไหน
ส้มส้ม เตรียมตัวอยู่เด้อหนึ่ง สอง หนึ่งสอง
ได้ feel มากเลยเพราะว่าเท้าเปื้อนขี้ตมด้วย
นั่นแหละจังคือ แต่พี่ออกอยู่นะเออใสอยู่
ฮะ
หนึ่งสอง กดเวอร์เลย
ฮะ
หนึ่งสอง โอเคสวย
อันนี้เรา มาถ่ายงานปุ๋ยจริงๆนะครับ
ให้โฟกัสที่ปุ๋ยนะคะ
ให้โฟกัสที่ปุ๋ยนะครับ ดูยี่ห้อปุ๋ยนะครับใครทายถูกว่ายี่ห้ออะไรครับ
โฟกัสที่ถุงปุ๋ยค่ะ
อุ้ยลมมาพอดีเลยโอ้ ได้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 สิ
อันนี้เรามาถ่ายปุ๋ยจริงๆนะครับ ให้ดูยี่ห้อปุ๋ยได้เลยนะครับ
ขาวมากเลยปุ๋ยยี่ห้อนี้
ขาวมาก
ใช้ตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม โอเคเออ
เออ ของเงินแน่
จริงจังใจยิ้มใจยิ้มใจยิ้มขออีกจริงจังหน่อยหนึ่งสอง เออ
ต้องสโลว์พร้อมเด้หนึ่งสอง
หนึ่งสอง อืม
ทันบ่ล่ะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เบิดก่อนแล้วสิบ่ได้เจ้าหน้าหนารัก
ทันทันทัน อ่า
ถ่ายแต่เซ็กซี่มาเยอะมากแล้วอ่ะ
อืม เนี่ยรักแล้ว
แม่นเปลี่ยนแนวเนี่ยก็ดีเลยแบบเรียบๆงามๆ
อืม
โอ้ย ไอ้ยังก่อน มากระแรงมาเดี๋ยวมากระแรงมาคอยดูน่ารัก
แม่นเพราะว่าเราแต่งตัวแบบเรียบๆงามๆแบบ
อ่า
ใส่ยางนำคันแท้ซื่อนี่
เนาะ
อืม
เอา
เอาเป็นมากระแรงมากระแรง
มาถีบแสงเบิดก่อน
แมนอยู่คืออยู่
ไปว้าวแม่บ้านมาทำอะไรแถวนี้
เอาน่ารักดีล่ะ
เอามีแต่คนที่ขอถ่ายรูปนำเสือโลด
เออ
แม่น
เอาลองดู
คนม่วงพร้อมแล้ว
แม่น
เจ้าวันมาเห็นอีหยังก่อน
ไปไป อีนี่มันบ้าบ่
เออ
<laughs>
น้องหลุดมาจากที่ไหนเหรอ
แม่น
เอาเท่ดีล่ะ
เอาเท่ได้อีหลีแต่มีแต่สิมีแต่คน
เออ
บอสแต่แพทแพทมักใส่กางเกงผ้าไหมแพทมักใส่กางเกงผ้าไหมไป
ขอถ่ายรูปเลย
ไปไปไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
นั่งด้วยติ เจ้าแบบน่ารักสดใส
เออนั่นละ
แสงสีเบิดเหรอ
มันสิใสอยู่มั้งแบบนี้
มันจะใสอยู่มั้งเนี่ย
<laughs>
เอา
มันจะน่ารักสดใสไงวะ
เอาถ่าย
นี่
ถ่าย
เนี่ย
ล่ะก็แบบน่ารักจังสิล่ะ
ตัวนั่งก่อน
สิสดใสได้จังไดวะ
เอาปุ๋ยให้เขาก่อน
หมวกเนี้ยเอาบ่ เพื่อเอาหมวกออก
ลองบ่ใส่หมวกก็เท่เดะ
ยุงยุงยุงจบ
แผนกมีแผนกตบยุงเลยพร้อม
ไม่ใช่ตบยุงตบนางแบบนะ
เออ
มีแผนกตบยุงให้นางแบบพร้อม ยิงทั้งแฟลชนะครับตบทั้งยุงนะครับ
อ่า
นายแก้วมาก
เฮสุยาง
แม่น
โอเค
แผนกถือเกิบให้ด้วย
หนึ่งสอง ว้าวใสสวย
ท่านี้ไม่ใช่ท่าโพสนะครับท่าคันขา
<laughs>
โมเมนโพสโมเมนโพสท่าเซ็กซี่เด้คันขาเด้
คันขาเรา สิแม่
ไอ้แพทสวยว่ะแสงได้เลยแสงดี
นี่สีหนวลกำลังนวลนะ
สีกำลังดีอ่ะสีแจ่มมาก หนึ่งสอง แสงสวย แสงสวยให้เครดิต คนซื้อแฟลชด้วยเด้อ
ได้ ให้หอยคนบิวคนไหนเครดิตหน่อยข้างหลัง
แม่คุมแม่มาคุม
เดี๋ยวขอขึ้นตัวใกล้ๆหน่อยสิ หนึ่งสองหนึ่งสอง เดี๋ยว แดง
ในบางแน่
เดี๋ยวนะขอเห็นต้นตาลข้างนึง
เห็นยังก่อน
ต้นตาลข้างหลังอะ
โอ้แม่ก็เลยยับหนี
ได้
มันบ่เห็นแม่บ่เห็นไม่ต้องยับแม่
ได้อยู่แม่
หนึ่งสอง
เอาหมวกมานะ เหยียบเขามันตายไปแล้ว พี่แหลม
หนึ่งสองไม่เดี๋ยวมันก็ฟื้น
มันไม่ฟื้นหรอกเจ้า
เจ้าของหน้าเพิ่นว่าเหยียบได้อยู่
เป็นอนุญาตแล้ว
ว่าเขาเกรงใจยักน้อย
หนึ่งสอง สวยมาอีกนิดนึงโอเคพอ หนึ่งสอง โอ้แจม
ใจดูดิแจมว่าให้เบิ่งจักเสีย
อย่าเพิ่ง ทักทายกล้องหน่อย
ใช่หน้างามเลย ขอนแก่น
มิดแกน
สวย
อ่ะปิด
เอาหมวกก่อนพี่โฟกัสหน้าก่อน
เอาแฟดไหม
ไม่เอาครับตอนนี้เนี่ย
คลิปนี้ก็กระโปรงพือ
โอ้คือ เดี๋ยวเข้าไปไทย
เทียงหน้าหน่อย
เทียงหน้าหน่อยต่อนะครับ
แมนจ้า
ทริปนางตอก ไปนางไปเขา
นางไป
จบแล้วครับเดี๋ยวไปไทยเทียงหน้าหน่อยต่อ
ไปเฮ้า
ไป
เฮ้าไปทางไหนไปทางนี้นี่ทางนี้ไกลกว่า
ไปทำใกล้
ใกล้กลัวต้องไปเก็บสัมภาระไง
ของเฮ้าเด้
เอามา
ของเฮ้าไปจ้าท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะตอนนี้เฮากะมาบุกหน้าเพลินเหยียบเข่าเพลินพร้อมโอ้ยก็บ่เข้าใจคือกันเด้อค่ะ <laughs> มันคืองานถนัดของเฮาบูปลาเขาผู้อื่น
ปลาเขาผู้อื่น
แมน โอ้เรียนตัวผู้ถือกล่องได้หยัดเกือบแล้วมา
แมวใส่เลย
อุ้ย
เปียกบักห้อยแม่บักลายแมว
แฝดที่อยู่กับบุ๋มเนาะ
ไปห้าเก็บสัมภาระเราห้ากับมูฟอ่อนไปเชืองหน้ากันดีกว่าทุกคนค่ะ
ตะกร้ามา
ตะกร้าขอโทษค่ะ โทรศัพท์ มิสแกน ขอนแก่น <laughs> โอ้อยากอายคนเด้เนาะ
แผนกคอสตูมตรงนี้ย่างลุยทงเนาะบ่เคยมาจักเที่ย บ่เคยมาทุ่งนาก็ได้มา
แม่นพ่อ โอ้
ผ่านไปเลย
โอ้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  โอ้ยเป็นการที่มาถ่ายงานแบบสบายมากเลยค่ะ เข้ากับหน้าตาของแพทแห้ง <laughs> โอ้ยไปก็ดอก
แต่สงสารคนตัวเนี้ยถือคอสตูมน้ำคนวะ
เป็นสุยางค้นไหวกับเปลี่ยน
คนไหวก็เป็น
ค่าโตบ่ได้จักบาท
ได้ค่าโตบ่ได้มา เลี้ยงหมูทาเลย ความลำบากของนางแบบเด้อ ช่างภาพอยากได้อันไหนก็ต้องตามใจขึ้น ปีนเที่ยงหน้าก็ได้ปีน
สังกะสีนี่ใช่ละ
เดี๋ยวถ่าย เลนนี้ก็อีกเลนหนึ่งกว้างเลนนี้ก็แคบเลนนางแบบ หนึ่งสอง นี่อารมณ์ประมาณว่าเศร้าเมื่อยนะ หนึ่งสอง
เอากบวี่นะมั้ง แม่นมั้ง
สวย มันคนบุ๋มกันเหรอนะบุ๋มบุ๋มไหม
ใช่คนเอง
วางไว้ซะ หนึ่ง สอง
เฮ้ย ขี้เกียจตก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
จบทริปแล้วนะครับ
ครับผมจบทริปแล้วนะครับกับการถ่าย โฆษณาปุ๋ยของน้องแพทนะครับ
ติดต่องานได้ที่ไหนครับ
ติดต่องานน้องแพท
ได้ที่แพทเลยนะคะ Facebook พัชรีคุณแก้วค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ ฝากตากล้องด้วยนะครับ
ฝากตากล้องด้วยเฟซพี่แหลม
สนใจถ่ายงาน
เฟซผมก็ลิขิตเรือหานนะครับภาษาอังกฤษนะครับ
ชื่อพอมาก
ไม่ต้องบอกเบอร์โทรนะครับอยากรู้ตามใน Facebook นะครับ
โอเค
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย